แล้วตอนเนี้ยแม่ไม่สบายนอนอยู่ที่โรงพยาบาล เราต้องการใช้เงิน แล้วดูหลงสิ มันทำกับพี่แบบนี้ได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่นี่เป็นที่ส่วนบุคคล แต่งตัวแบบนี้เข้าไม่ได้ ไปไปไปอย่ามายืนเกะกะแถวนี้
เออพี่ครับพอดีว่าผมมาหาหลง หลงเป็นเพื่อนสนิทของผมผมมีเรื่องด่วนนะครับให้ผมเข้าไปนะครับ
ผมไม่เคยได้ยินคุณหลงพูดถึงคนจนๆแบบคุณ ไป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 
เออพี่ให้ผมเข้าไปนะครับ
บอกให้ไปไง ไป
เอ๊ะ ใครมานั่งหน้าบริษัทเนี่ย คุณคะ อากาศร้อนขนาดนี้ทำไมมานั่งตรงนี้ล่ะคะ
อ๋อพอดีว่าผมมาหาหลงอะครับ แต่ว่าพี่รปภไม่ให้ผมเข้าไปอะครับ
อ๋อ ท่านประธานเหรอคะ
ใช่ครับ
พอดีท่านประธานไปทำธุระข้างนอกค่ะ แต่เดี๋ยวคงกลับมา เข้าไปนั่งข้างในได้นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมไม่อยากให้พี่รปภเขาลำบากใจอะครับ
งั้นรับน้ำนี้ไว้นะคะ อากาศมันร้อน
ขอบคุณครับ
งั้นหนูไปก่อนนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับบอส
ตั้งใจทำงานนะ
หลง
เฮ้ยเฮ้ย แกจะทำอะไร ฉันให้นายกลับไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ กลับมาอีกทำไม
เดี๋ยวก่อน เขาเป็นเพื่อนของผมเอง
ครับบอส
พี่เค ทำไมจะมาไม่โทรบอกผมก่อน
อ๋อพี่เพิ่งมาถึงเอง
ดีเลย งั้นเข้าไปคุยที่ห้องผมดีกว่า นั่งก่อนนั่งก่อน ไม่ต้องเกรงใจ
โอ้โหห้องทำงานหลงนี่ สวยจริงๆเลยนะ
เดี๋ยวพี่นั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวผมทำงานแป๊บนึง
ได้ได้ เออหลง
แป๊บหนึ่งนะพี่ ฮัลโหลครับ ตอนนี้เงินทั้งหมดของผม ผมเอาไปลงทุนกับโปรเจกต์ใหญ่หมดแล้ว ผมไม่มีเงินให้พี่ยืมหรอก พี่ก็ลองหาวิธีอื่นดูนะครับ เออ พี่มาหาผมมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก พอดีว่าพี่อะผ่านมาแถวนี้ อืม พี่ก็เลยเอาผักที่หลงชอบทานอะมาฝาก
ขอบคุณนะครับ
อืม พอดีว่าพี่มีธุระต่ออะเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
เอ้า พี่จะรีบไปไหน นานๆเราสองคนจะได้เจอกันที เย็นนี้เราดื่มกันสักหน่อยนะ
เออเอาไว้โอกาสหน้านะ พอดีว่าเมียพี่อะรออยู่ที่ตลาด งั้นพี่ไปก่อนนะ
งั้นคราวหน้าพี่ห้ามเบี้ยวนะ
ได้ได้
พี่มันนี่เลย พี่เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าพี่กับหลงเป็นเพื่อนสนิทที่โตมาด้วยกัน ตอนที่หลงเข้ามาทำงานในเมือง ไม่มีแม้กระทั่งค่ารถ พี่ก็ต้องหาค่ารถมาให้ ให้เงินยังไม่พอ พี่ต้องเอาพระที่คุณตาให้ไว้ไปให้หลงอีก แล้วตอนเนี้ยแม่ไม่สบายนอนอยู่ที่โรงพยาบาล เราต้องการใช้เงิน แล้วดูหลงสิ มันทำกับพี่แบบนี้ได้ยังไง
พี่รีบเก็บของเถอะ เราไปทำงานในเมืองกัน
หลง หลงก็รู้ว่าพี่อะเพิ่งแต่งงาน งานที่บ้านอะก็ตั้งเยอะแยะที่ยังไม่ได้ทำ พี่ไปกับหลงไม่ได้หรอก
งั้นไม่เป็นไรพี่ ผมไปก่อนนะ
เออหลง หลงเข้าไปทำงานในเมือง ไปไหนมาไหนก็ต้องใช้เงิน แต่พี่ก็มีเงินไม่เยอะ พี่มีหนี้อยู่ห้าร้อยบาท หลงรับไว้นะ
ขอบใจมากนะพี่
เออหลง หลงรับพานี่ไว้นะ หลงเข้าไปทำงานในเมืองเนี่ย เผื่อได้ใช้เงินเยอะๆเนี่ย หลงก็เอาพาเนี่ยไปจำนำ ก็น่าจะได้อยู่หลายหมื่นอยู่ หลงรับไว้นะ
พี่เอาของมีค่าขนาดนี้ให้ผม ต่อไปถ้าพี่จำเป็นต้องใช้เงิน พี่จะทำยังไง
โหหลง พี่อะอยู่บ้านนอก ทำไร่ทำสวนเนี่ย ไม่ได้ใช้อะไรหรอก แต่หลงล่ะสิ เข้าไปในเมือง ไปไหนมาไหนก็ต้องใช้เงิน หลงเก็บไว้เถอะนะ
พี่จำไว้นะ ต่อไปถ้าผมมีเงิน ผมจะไม่มีวันลืมพี่เลย
พี่เชื่อว่าหลงทำได้ สู้ๆนะ
ผมไปก่อนนะพี่
ยังมีหน้ามาบอกว่าเป็นเพื่อนรักกันอีก แล้วดูสิ ตอนนี้เขาอยู่ไหนล่ะ
พอได้แล้ว เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้อีกได้ไหม
จะไปไหนมาคุยกันก่อน
มีอะไรอีกล่ะ
พี่นี่จนไม่พอนะ แถมคบเพื่อนแต่ละคนไม่ได้เรื่องเลย คอยดูนะ ถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมา ฉันไม่ให้อภัยพี่แน่
พี่ ต่อไปถ้าเราสองคนใครมีชีวิตที่ดีขึ้น ห้ามลืมกันเด็ดขาดนะครับ
ได้สิ
โอเค เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะครับ
ได้ มา เรามาถ่ายรูปกัน
ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด ผมจ่ายให้พี่แล้วนะ
หลง นี่มันคืออะไรกันอ่ะ
ทำไมพี่มานั่งเศร้าตรงนี้เนี่ย
คือพี่
รูปเนี้ยออกจะเท่ พี่จะลบทำไม
คือ
ทำไมที่บ้านเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ถึงไม่บอกผมสักคำ ถ้าวันนี้ผมไม่โทรไปถามพี่อ้อน ผมคงไม่รู้ว่าที่บ้านพี่อ่ะเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ เสร็จสักที ฮัลโหลครับพี่อ้อน ช่วงนี้พี่เคเขาเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ฮะ อะไรนะ
หลง เงินของหลงเอาไปลงทุนโปรเจกต์ใหม่หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่ก็รู้ ตอนนี้ผมมีเงินแล้ว ทุกคนก็เข้ามายืมเงินกับผมเยอะ ผมเลยต้องใช้วิธีนั้นกับพวกเขา
แล้วพี่ล่ะ
อะไรของพี่เนี่ย พี่กับพวกมัน มันจะเทียบกันได้ไง เพราะเราเป็นเพื่อนกันนะ นี่ ผมคืนให้ครับ ไป เราไปเยี่ยมคุณป้ากันเถอะ
ไป